นาคอัคคี
อัคคีนาคา อัคคีนาคา
ไพลิน
อัคคีนาคา
ไพลินฉันเองไงคิม ไพลิน
อัคคีนาคา
ไพลิน
อัคคีนาคา ภูพยัคฆ์ จะยังคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันที่จะสูญสิ้นตามคำทำนาย ขออัคคีนาคา จงมารับร่างสังเวยนี้ด้วยเถิด ขออัคคีนาคา จงมารับร่างสังเวยนี้ด้วยเถิด สามโลกเปิดแล้ว สามโลกเปิดแล้ว สามโลกเปิดแล้ว
พระพุทธเจ้าเปิดโลกแล้ว สุโภคะ
ถ้าพวกมันบูชาพระพุทธเจ้าด้วยบั้งไฟ ข้าก็ขอบูชาพญามารด้วยผู้หญิงคนนี้ ได้เวลาบูชายันผู้หญิงกาลีคนนี้แล้ว
พวกมันกำลังจะเริ่มพิธีแล้วครับนายช่างเดฟ เอาไงดีครับ
ใจเย็นก่อน พวกผมจัดการได้
เฮียจัว ไป วิชา
คุ้มครองดวงแก้วนาลีไป
คุณเดฟ โอเคไหมครับ ไปช่วยเขาครับเฮียจัว ครับ
BugabooInter